เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาพบกับ Over Top Up ร้านเติมเกมที่ผมไว้วางใจ เรียกว่าสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเปิดมานานจดบริษัทชัดเจน และชาว Ragnarok Origin อย่างเราเนี่ย ก็พลาดไม่ได้ เพราะว่าถูกกว่าเติมเองมากๆนะครับ ยังไงก็จะเติมต่อไป เพราะฉะนั้น ถ้าใครสนใจทักลิงก์ด้านล่างได้เลย บอกว่ามาจากผมเผื่อเขาลดให้ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ เพราะผมซีลอตและ Ragnarok Origin นะครับ ผมเข้าเกมมา วันนี้เป็นวันที่เลเวล 95 up แต่ผมเข้ามาปุ๊บ ก็มีบัตรสัตว์ส่งมาเลย 44 อันนะทุกคน ก็เลยแบบว่าวันนี้ก็เลยต้องอัดตั้งแต่ต้นหน้าจอนี้เลยกำลังฟาร์มอยู่เลยนะครับ เขาบอกว่าเราเนี่ยเห็นว่าคุณเนี่ยมี ม้าขั้น 1 รับไปเลย 4 ใบ มีวาขั้น 6 รับไปเลย 21 ใบ ซามูไร ขั้น 3 รับเลย 10 ใบ เอิร์ธหลอด 1 ใบ รับไปเลย 4 ใบ แล้วมี น้องงัว 4 ใบนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า มันจะแจกทุกครั้งนั่นเองนะโอ้โหเป็นบัตรสัตว์นะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดเสียงเปิดภาพความสวยงามให้ก่อนนะ ตอนแรกผมนั่ง test อยู่นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยเซิร์ฟเปิดมาผมก็เลเวล 95 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ทุกคนก็ อัพ status เลยนะครับ คือ เลเวลผมฟาร์มเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะ ผมก็ 95 ทันที แต่พอเลเวลโลกปลดเนี่ย มันก็จะ EXP พุ่งอย่างเงี้ยนะ เพราะว่า เวลาที่เราเลเวลโลกอัพนะครับ มันปลดล็อกไปถึงเลเวล 95 เลยนะครับ บวก 3 ก็คือ 98 นั่นเองนะครับ ผมก็เดี๋ยวไปเก็บต่ออีก 3 เวลนะครับ ถ้า 95 จะได้ประมาณนี้นะครับ เราก็มาดูต่อนะ ผมก็ฟาร์มกระจกเหมือนเดิมนะ แต่ตีเบาเพราะว่าผมเนี่ยพยายามจะใส่เสื้อแตงโมเหมือนที่ทำคลิปบาทนั่นแหละแต่คนที่ดูคลิปบาทมาแล้วไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปบาทกับแดนเซอร์เพิ่มก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือต้องมาทำ guild league guild war อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยที่จะต้องมาเล่นแอสก่อนนะครับ ตามหน้าที่ของผมนะครับ โอเค นี่ผมฟาร์มเหลืออีก 86 นาทีนะ มาดูกันว่ามีอะไรใหม่บ้าง เข้าเกมมาก็มีแพ็คเด้งด้วยนะครับ โดยแพ็คเด้งเนี่ย ถามว่าจำเป็นแค่ไหน ผมคิดว่าไม่จำเป็นสักแพ็คเดียวเลยนะครับ แม้ว่าประดับก็เป็นประดับแค่เพียงรูเดียวด้วยนะครับ ก็เรียกว่าไม่จำเป็นเลย แต่จำเป็นต่อคนที่ต้องแบกคนใน กิลด์นะครับ เพราะว่าอันนี้มันได้ถึง 400 เศษนะครับ 400 เศษแต่ราคาถึง 900 บาทเลยนะ แล้วมันได้ประดับรูเดียวมาผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ไอ้ที่คุ้มก็อาจจะเป็นถ้าเป็นคนแบกคนในกิลด์นะ แบบว่าช่วยเพื่อนลง TOC ดันประดับ9ดัน 90 นะครับ ก็แนะนำ2แพ็คแรกนะ ซึ่งได้ 250 นะ แต่เนี้ย 400 เนี่ยมันค่อนข้างจะ สูงไปนิดนึง ในราคาแต่ผมคิดว่าถ้าไหวก็ซื้อนะครับไหวก็ซื้อเนี่ยแพ็คแรกแพ็ค2เนี่ยคุ้มแหละนะครับก็ปิดไป แล้ววันนี้มีอะไรอีกนะครับวันนี้มีมาแล้วนะครับประกาศมาเป็นน้องกระต่ายนะครับร่วมมือกับกระต่ายเทพเจ้า คือถ้าหากว่า ผ่านด่านครั้งแรกเนี่ยก็จะรับไปเรื่อยๆนะน้องกระต่ายแต่จะเปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวต้องอัญเชิญนะครับแล้วแถมมีแพ็คอีกมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นแพ็คกระต่าย bundle นี่ที่มันจะได้ ในส่วนของบัตรสัตว์กระต่ายนะแล้วก็ ของข้างในอีกมากมายนะครับซึ่งปกติแล้วบัตรหนึ่งมันประมาณ100แมวใช่ไหม แต่เนี้ยมัน300มันก็จะได้บัตรกระต่ายแล้วก็การ์ดก็คือพูดง่ายๆคือคุ้มนั่นแหละนะครับก็คือบัตรคุ้มแต่ว่า มันก็อาจจะตึงนิดนึงนะถ้าหากว่า บางทีมันไม่อยากได้แร่ตีบวกแต่ต้องเอาบัตรกระต่ายหรืออะไรเงี้ยเนี่ย ก็ ไอ้ที่น่ากลัวคือเฟืองแดง2ชิ้นเนี่ยแหละอยู่ด้านหลังสุดแล้วบัตร50อันเลยกระต่ายก็ถือว่าคุ้มแต่ก็ เปลืองหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจเรียกว่าเปิดหมดนี่ก็ได้กระต่ายตัวกว่าแหละครับนะบัตรกระต่ายนะทุกคนก็ อวยสุดๆนะอวยสุดๆในส่วนของกระต่าย แล้วก็นี่ครับเป็น Best Bunny Bundle Limited คืออะไรบ้างเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะ แล้วมันไม่บอกด้วยว่าได้อะไรบ้างอ๋อมี ก็คือแบบว่าบัตรสัตว์50อันเลย นะได้กระต่ายเลยในราคานี้โอ้ก็ถือว่า ใจปั้มจัดๆเลยนะขายแค่3วันเท่านั้น โอ้ปอลลิงโกโกโกก็มาอีกกิจกรรมอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะตอนนี้ กิจกรรมทอยเต๋าก็แค่ login รับไปนะครับ ตี monster แล้วก็ทอยเต๋าผมไม่ต้องอธิบายหรอก ทุกคนเคยทอยแล้วผมไปดูดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ ข้างในไอ้ทอยเต่าเนี่ยมันแจกอะไรบ้างแจกบัตรสัตว์เหมือนเดิมก็ต้องพยายามทอยให้ได้เยอะๆทำ quest เยอะๆนะครับ ทุกครั้งที่ผ่านไปเนี่ยมันจะได้บัตรสัตว์มาแบบนี้นะครับชั้นไหนชั้นไหนก็จะได้มาผมพาไปดู ชั้น55วนครบ5รอบได้บัตรสัตว์อีก วนไปเรื่อยๆครบชั้นที่10 12 15เนี่ยได้ฉายาด้วยนะครับ แล้วก็ได้บัตรสัตว์ไปเรื่อยๆนะถ้าใครไม่รีบได้ และนี่ครับ ชุดต่อยมวยสีม่วงจับบอยไหมโอ้โหมันผู้ชุดผู้ชายผมน่าจะเขกกะโหลกจริงๆนะ ชุดผู้ชายมันทำไมมันดูเก <laughs> แบบว่า เกเรใจเกเรอย่างนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ให้ก็ของฟรีอ่ะแต่ว่าก็เดี๋ยวก็น่าจะได้ทุกคนนะครับในส่วนของอีเวนต์เนี่ยสามารถแลกได้เช่นกันนะสติกเกอร์นี้เหมือนจะมีอยู่แล้วนะบาสเกตบอลสติกเกอร์ผมมีอยู่แล้วใครยังไม่มีก็มาแลกได้ของแลกมันไม่ได้อัปเดตอะนะเห็นไหม ฮะ ขายหมดแล้วคืออะไรอ่ะ ผมยังไม่เคยแลกเลยนะครับ บั๊กละ อันนี้บั๊กละ มีแก้มรูปตัวดาวแล้วก็หมวก ผมน่าจะยังไม่เคยแลกนะครับ แต่ว่า มันขึ้นว่าผมแลกหมดแล้วนะ ซึ่งผมน่ามั่นใจว่าผมยังไม่เคยแลกนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันจะแก้บั๊กหรือเปล่า มาแรงโด supply นะก็ อย่าลืมไปรับกันนะครับ ทอยให้มันได้มากที่สุดที่จะทำได้ก็แล้วกัน ผมได้6 โอเคครับ รับไปเลย 30 ชิ้นเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ผมเนี่ยเลือกในส่วนของโมล่าคอยนะ แล้วแต่ทุกคนเลยจะเลือกอะไรนะครับ กิจกรรมมันก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเปิดหาน้องกันนะครับ อันนี้รายวันก็อย่าลืมรับนะครับ รับแล้วก็เดี๋ยวเราเอาแมวไปทำอะไรยังไม่รู้เลยนะ มันใช้แมวซื้อไม่ได้นะครับ วิธีการเปิดหาน้องกระต่ายก็ง่ายๆครับ เลือกไปที่เพชร เลือกไปที่อัญเชิญ อัญเชิญเนี่ย เลือกไปที่ Limited Time Summon นะครับ น้องกระต่าย อัญเชิญ 60 ครั้งรับ S แน่นอน และ A โอ้โห มาสวยงามจริงๆ โดย point เนี่ย เราจะได้ ของพวกเนี้ย จากที่ผมขึ้นมาบนหน้าจอตอนแรกที่ผมเขาเรียกว่าอะไรที่ผมโชว์นะ ซึ่งกระต่ายเนี่ยความสามารถเรารู้อยู่แล้วเนาะ อัตราการได้จะเห็นว่า เมื่อถึงการันตีเนี่ย ถ้าเปิดปกติจะ 1% โอกาสก็มากแหละ แต่ว่าถ้าถึงการันตีเนี่ยนะ มันจะได้กระต่าย ถ้าเหมือนกับน้องงัวเนี่ย มันจะมีโอกาสได้กระต่ายประมาณ 60% นะครับ เห็นไหม นี่มันเขียนบอกไว้อยู่ คุณจะได้กระต่าย 60% หรือหวนๆเนี่ย 40% จะไปสุ่มสัตว์อื่น เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ค่อนข้างตึงนะครับ ค่อนข้างตึงที่จะ ว่าสุ่มได้อะไรอ่ะ ก็ ผมเนี่ยตอนเนี้ยนะครับ วาผมเนี่ยมันเลื่อนขั้นได้ ขาดอีก2ตัวผมจะปลดไปเรื่อยๆ คือผมเนี่ย ชอบเอาวามาดูดเลือดตอนแต่ก่อน แต่ว่าตอนเนี้ย ถ้าให้ผมเลือกเนี่ย ผมก็ เริ่มเลือกที่มัน ผมไม่รู้ว่าผมจะต้องใช้อะไรเสกในอนาคต อาจจะต้องทำม้าเลเวลเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็อาจจะถอดวาออกไปใส่ม้าก่อน แล้วก็ใส่ด้วง ด้วงนี่มันใช้ใน guild war ดี ก็เลยเริ่มมาปั้นๆนะครับ ก็อันนี้คือก็แล้วแต่นะทุกคน มา สุ่มสัตว์แดงกันนะครับ โดยข้างในเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้นะ มันมีในส่วนของสัตว์ใหม่มาด้วยนะครับ ก็คือ มีน้องมา2ตัวเพิ่มนี่ มีน้องหมาเนี่ยผมก็อยากได้หมดนะ เพราะว่าถ้าได้มาเนี่ยมันปลดแล้วมันก็จะได้เนี่ยในส่วนของ Magic Attack กับ A Attack เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ขอให้เปิดได้เถอะนะจ๊ะ ไป เปิดทีละ5เลยครับ ครั้งแรกไม่มีอะไร ดูแอนิเมชันหน่อยไหม โอ้โหแอนิเมชันเหมือนกันนะไม่ทำใหม่เลยอ่ะนะ ไม่ทำใหม่เลยนะครับ สัตว์ใหม่ก็ยังไม่ออกครับ เปิดเลยฮะ มาแล้วนี่น้องคีริน น้องคีรินนะครับน้องหมาสีเหลือง โอเคเลยนะครับได้มาแล้วนะ เปิดต่อครับ ก็เอามาอีกก็ได้นะ คีเอ้ยนี่ได้พิกซูผมได้ปลดละผมได้สัตว์ ตัว A ครบแล้วนะครับจริงๆอ่ะมันต้องเปิดต้อง60ครั้งเนี่ยจะได้ระดับ A ผมดวงก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่ะโอเคก็คือได้น้องสัตว์มาแล้ว2ตัวนี่ นะ เอ๊ะมีอ๋อนี่เหลือครบแล้ว ได้สัตว์ที่มันไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้สัตว์ limited มาครบแล้วเหลือเปิดได้อีกก็คือเดี๋ยวเราจะได้ปลดล็อก Attack นะครับน้องครับน้องสัตว์ทั้งหลายอ่ะ ทีนี้กระต่ายนะครับ กระต่ายเนี่ยมันก็จะต้องให้ถ้าถามว่าคุ้มเนี่ยก็ควรจะไปซื้อในส่วนของ bundle ตรงเนี้ย นะครับน่าจะคุ้มกว่า คือ มีให้ทดลองด้วยแล้วก็มีให้อัญเชิญก็กดมาปุ่มเดียวกันนะครับกดมาปุ่มเดียวกันแต่ไปดูร้านค้ากันนะครับร้านค้าเนี่ยก็สามารถใช้เพชรซื้อได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็30 ชิ้นเนี่ยใช้เพชรซื้อได้ก็ถือว่าก็ใจดีอยู่พอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่ใจดีมากลด 50% อันเนี้ยก็คือซื้อได้20 อันในราคา1,000 แมวใช่ไหม เรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ1,000 แมวเนี่ยแต่อันเนี้ย มันตกเท่าไหร่อ่ะ20 อัน ถ้าซื้อ2อันนี้ ก็ โห โอ้ ก็ประมาณราคาเดียวกันคุ้มกว่าซื้อตรงนี้ก่อน มันได้การ์ดมันได้กาชาอะไรด้วยนะก็คิดว่าซื้อตรงนี้คุ้มกว่าอันเนี้ยเอาไว้ที่หลังถูกไหมเอาเนี้ยไว้ที่หลังก็ราคาเต็มก็100แมวถูกไหมซื้อลดราคาหมดก็ เอาเรื่องอยู่นะครับเอาเรื่องอยู่แล้วก็ ในส่วนของเพชรเนี่ยได้ไป30 อัน วันเนี้ย ผมว่านะ กระต่ายเนี่ยอยู่ถึงเมื่อไหร่ กระต่ายอยู่ถึงวันที่19 เดือนหน้า ผมว่ายังไงก็ทำกระต่ายก่อนก็ได้นะครับค่อยๆเก็บหอมรอมริบไป เติม อันเนี้ยคุ้มสุด คุ้มที่สุดคืออันนี้ เนี่ยคุ้มที่สุดแล้ว50กระต่ายก็คือผมได้ก็ได้กระต่ายชัวร์เลยนะครับได้กระต่ายชัวร์เลยคุ้มที่สุด festival ไอจริงๆแล้วไอ rainbow นี่ก็ยังไม่หมดนะเนี่ยกระต่ายมาอีกแล้ว แต่ว่าบางทีเราได้แมวรายอาทิตย์ใช่ไหมรายวัน เราก็ควรจะมาซื้ออันนี้ผมก็จะซื้ออันนี้แหละ10อันมาเปิดให้ดูอีกทีนะครับก็เน้นกระต่ายก่อนนะตอนนี้ สำคัญกว่านะครับสำคัญกว่า ก็มา เปิดอีก10ครั้งแล้วเดี๋ยวไปวิเคราะห์พลังกระต่ายกันว่าทำไมถึงควรจะล่านะครับเปิดเลยมาแล้วเป็นคิรินนะครับ คิรินมาอีกหนึ่งนะทุกคน ทีนี้ก็คุ้มแล้วเพราะว่าผมอะเปิดไป60ครั้งขาดอีก60ผมได้ลุ้นกระต่ายแล้วนะครับก็คือแลกกระต่ายได้แน่นอน นะครับส่วนคิรินเนี่ย ผมจะกดเลื่อนขั้นตรงนี้เพื่อรับ MATK เดี๋ยวผมให้ดูนะครับถามว่าเฮ้ยพี่ MATK มันบวกเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ 6750 มา ผมกดเลื่อนขั้น ปึ้ง เหมือนบวก3ใช่ไหม แต่ด้วย skill ด้วยอะไรเนี่ย 6755 เห็นไหมมันไม่ได้บวก3มันบวก5เพราะว่ามัน มีค่าบวกนู่นนี่นั่นโน่นนะผมก็เลยคิดว่า ก็ดีนะครับก็ดีในส่วนของน้องเนี่ย status เนี่ยก็ การโจมตีทั่วไป คิรินจะมีไฟดาโอเป็นสัตว์ตัวอื่นๆมันไม่มีอะไรแต่น้องในกระต่ายเนี่ยนะ อย่างน้อยก็ต้องหามาไว้นะครับ เพราะว่า คือกระต่ายเนี่ย อันนี้ขั้นและได้มาเนี่ย เขาเนี่ยเป็นเกาะให้เลย600 900% ของ M Attack บวก 40% เลือดผม 80,000 40% 4 8 4 3 2 32,000 และที่ผมจะบล็อก damage ได้ แต่เท่านั้นไม่พอขนาดว่าม้านะตัวกากที่สุดของผมอะสัตว์เลี้ยงอะ MATK อย่าง 5,000 นะทุกคน 5,000 กว่า แล้วเนี่ย แล้วกระต่ายเนี่ยนะ บวก MATK 900% มาเป็นดูดซับเนี่ยเป็นเกราะ 95 ก็คือ 10 เท่านั่นแหละ 900% ก็คือ 10 เท่าถูกไหมครับ 5,000 10 เท่า 500,000 เหรอ หรือยังไงนะครับ โอ้โห 500,000 เยอะนะครับพี่น้อง ในการ PVP หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แนะนำว่า แต่ว่ามันอาจจะไม่ถึง 5,000 เหมือนตัวม้าอาจจะน้อยกว่าอะไรเงี้ยเราบอกไม่ได้นะครับอ๋อเต็มที่ได้ 500% โอเค ตรงกับตัวจะแตก ก็คือดูดซับได้ถ้าเกินก็จะเหลือแค่500 500ก็คือ6เท่า นะครับ6เท่าของ 5,000 6 5 30 300,000 ก็เยอะอยู่ดีอ่ะก็เหมือนได้เลือดฟรีมา 300,000 ก็เยอะอยู่ดีนะครับ แต่ไอ้ที่สายโจมตีเขาอยากได้ขั้นที่3เนี่ยเพราะว่า เมื่อ มันเป็นเกาะเนี่ย ไอ้ 30% ของมา 5,000 เมื่อกี้ มันจะกลายมาเป็น MATK ให้เจ้าของอีก 3 5 15 อีก นะครับ3 5 15 อีก แต่ถามว่าจะทุ่มถึงขั้น3ไหม ผมว่าก็ มันได้ P damage M damage ด้วยเนี่ยมันดูโหดมากถ้าเสกมา ถ้าจริงๆแล้วถามว่าอยากได้อะไรพยายามขั้น3ก็จะดี แต่ผมจะทำขั้น3ไหมอยู่ที่ว่า เปิดไปนี่นะไอ้ 60% นั้นน่ะออกกระต่ายไหมถ้าออก ทำขั้น3เพราะอะไรถึงทำขั้น3เพราะว่านี่ ใน Pet Shop นี่ อยู่ไหน Limited Time Pet Shop เนี่ย พอเราเปิดครั้งแรกเห็นไหมผมมี60ละครั้งที่ผมแลกบัวไป ผมเปิดได้กระต่ายปุ๊บขั้น0ผมแลกนี่ปุ๊บเป็นขั้น1ละ ก็ เปิดอีก2 loop เปิดอีก2 loop อาจจะได้กระต่ายอีก2ตัว กระต่ายอีก2ตัวซื้ออีก1ตัวเป็น3ตัวอันเนี้ย มีลุ้นละมีลุ้นขั้น3แต่ถ้ามันไม่เปิดได้ตั้งแต่อันแรกอ่ะก็ไม่ทำแหละถูกไหมครับก็แค่ปลดกระต่ายหรืออาจจะทำขั้น1ขั้นอะไรอย่างนี้ไปกระต่ายเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่า ขั้น ถ้าขั้น1มันเป็นยังไงนะ ก็จะดูตรงไหนล่ะเดี๋ยวนะ ดูตรงนี้ ขั้น1ขั้น0ขั้น3มันจะเปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆเนี่ยดูดิขั้น3มันเริ่มกลายเป็นน้องแล้ว ขั้น8เริ่มมีชุดละ เริ่มสวยละโอ้ยน่ารักขั้น10นี่มาเต็ม นะครับ มาเต็มก็ กระต่ายเนี่ย เขาจะต้านทาน status พอขั้น1ไม่ได้มีอะไรมาก แต่พอ ปลดล็อกปุ๊บเริ่มเพิ่ม SP เรื่อยๆ เนี่ย โอ้คือ ก็ ผมว่าขั้น3นี่ก็ตึงมือแล้วนะถ้าสำหรับสายเติมกลางอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันนะครับ ส่วนผมก็ จัดมาประมาณนี้นะครับกระต่าย เดี๋ยวผมต้องเปิดให้ครบ120นะก็จริงๆแล้วก็คือ bundle นี้แหละคุ้มที่สุด คุ้มที่สุดละคุ้มที่สุดเลยนะ bundle นี้ใครที่ เอาคุ้มเนี่ยต้อง bundle นี้เท่านั้นนะครับ โอ้50 อัน เยอะจริงๆก็คือเหมือนเชื้อเชิญให้ใช้กระต่ายนั่นแหละนะส่วนไอ้ bundle เนี้ยจัดไม่จัดก็ตามสะดวกผมว่า โอ้เยี่ยมจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปเท่านี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้อีกนะสำหรับใครที่รอคลิปบาดแดนอยู่แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ผมก็ต้องมาจัดการจัดแจงเรื่องกิวก่อนแล้วก็ โอ้แต่แป๊บเดียวก็ขึ้นแล้วอะนะครับแป๊บเดียวก็ ไป96ที่ผมยังไม่ได้วิ่ง quest เลยนะครับก็คือเลเวลเนี่ยมันขึ้นเร็วอยู่แล้วนะครับสำหรับการฟาร์มในช่วงเลเวลหลัง90เนี่ยก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะผมก็ได้มา30กว่าเปอร์เซ็นต์30กว่าล้านแล้วนะครับเดี๋ยวก็เก็บแป๊บเดียวมันก็อัพเป็น96นะครับถ้าวิ่ง quest รีบก็ไม่รู้จะวิ่งแมวอะไรนะตอนนี้นะครับก็ ผมเปิดให้ดูนะ95เนี่ยมันมีอะไรให้ซื้อเพิ่มบ้างนะครับ ในส่วนของร้านค้ากิวนะ ก็ไม่เกี่ยวกันเพราะมันของกิวในส่วนของร้านค้าแต้มช่วยเหลือก็จะมีเหมือนเดิมนะครับ ในร้านค้าสัตว์ pet shop เหมือนเดิม Courage Point นะครับเหมือนเดิมนะครับ มีนี่ครับ กล่อง ตึงๆนะครับ นี่ ถ้าคุณดวงดีพอเนี่ย คุณจะได้ประดับ2รูผมถึงบอกว่าไม่ต้องไปเติมซื้อไอ้แพ็คใหญ่เพราะอันเนี้ยมันมีสิทธิ์ได้นี่ผมซื้อเลยใช้พันเหล็ก แต่ถ้าคุณเก็บ80อันคุณจะไปแลกประดับ2รูได้ฟรีนะครับมันก็ไม่ฟรีเราก็เก็บเป็นเยี่ยวเหนียวอยู่นะ นี่แหละแล้ว Academy Shop มีอะไรใหม่บ้าง ไม่มีนะครับ Academy Shop ไม่มี Academy Shop มันก็จะมีกบแดงปลอมอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับ Card Shop จะมีในส่วนของ บอสไหมซื้อเพิ่มไหม อันนี้ไม่มีนะปกติจะมีเป็นบอสใหม่มาอันนี้ก็ไม่มีอ๋อมี Dark Lord มาให้ซื้อเพิ่มนะครับเป็น Dark Lord ปลอมก็โอเค มาเปิดกล่องนี้นะ1 2ปึ๊บ Bright Prism อันนี้ไม่ใช่สายผม อันนี้มันจะเป็นในส่วนของ skill พลีของพีทนะครับเราก็จะย่อยไปนะทุกคนเราจะย่อยไปเพราะว่าเรา ไม่ได้ใช้ใช่ไหม ไม่ได้ใช้แต่เป็นบาทแดนก็สามารถลองเช็คกันดูอีกทีแต่ผมว่า ใช้ประดับอื่นดีกว่านะครับก็ ประมาณนี้ทุกคนค่อยๆเก็บไปนะครับนี่95อัพแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โห มีอะไรต้องทำเยอะนะครับก็เลยยังไม่ได้ลงคอนเทนต์บาทแดนเพิ่มแล้วก็เดี๋ยวไปทำคลิปให้สำหรับวันนี้ก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ ไปลองดูกันนะครับว่าจะมีอะไรอัปเดตบ้างที่ทุกคนจะสามารถจับถึงได้นะผมมองว่าแพ็คนี้คุ้มที่สุดแล้วแพ็คนี้ก็คุ้มแพ็คนี้ก็คุ้ม อันเนี้ยเลือกตามที่สไหว <laughs> ตามที่ไหวแต่อันเนี้ยคุ้มแน่ๆนะครับแล้วก็เพชรเนี่ย ถ้าขั้น3เนี่ยผ่านปุ๊บมันได้รับแค่นี้มันก็ไม่คุ้มหรอกครับมันแจกน้อยเกินไป นะ แจกน้อยเกินไปก็ ผมว่าอย่าให้เกินขั้น3เลยนะครับอย่าเกินขั้น3เวทคู่ก็อย่าลืมไปทำนะครับเวทคู่อย่าลืมไปทำ ร้อยลูกเต๋าอย่าลืมเก็บนะครับสำคัญมากเพราะว่า มันจะทำให้คุณได้ของฟรีแต่มันเหมือนจะบั๊กอยู่นะครับที่ผมโชว์ให้ดูว่ามันขึ้นผมซื้อมาแล้วจะไปซื้อได้ยังไงเพิ่งเข้าเกมมาใช่ไหมก็ แม่ เรียกว่ามั่วซั่วไปหมดเนี่ยใครมันจะไปมียังไม่ทันมีเลยบอกซื้อแล้วนะครับ โอเคน่าจะบั๊กนะทุกคนก็ อย่าลืมนะครับอย่าลืมยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ลาเท่านี้เลยนะครับแล้วใครมาเต้นเต้น โคตรเร็วเลยครับ บาสมาไอ้นี่มาโลกิใส่ฮะ โอ้โห แสบจริงแล้วหนีไปแล้วด้วย นะมาทำเป็นจะทับที่นะครับจะทับที่ ผมวิ่งหลบนะไอเวนนี่นะครับแม่ <laughs> โอเคนี่ฟาร์มก็ต้องเฝ้าจอเดี๋ยวนี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนโชคดีครับ